สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกล่อง AI Box นะครับในรถ HyundaStaria นะครับแล้วก็ ใน Hyundai ในอีกหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ สามารถใช้งานได้เพียงเสียบสาย USB นะครับเพียงเส้นเดียวนะครับ ตัวกล่องก็จะทำงานแบบในคลิปวิดีโอที่ลูกค้าเห็นเลยนะครับ สามารถดู YouTube TV ออนไลน์Disney Plus Netflix นะครับแล้วก็แผนที่นะครับ แล้วก็ได้อีกหลาย ๆ แอปเลยนะครับ สามารถโหลดได้ใน Google Play นะครับผม ตัวกล่องเนี่ยมี HDMI out นะครับสำหรับรถตู้รถ SUV นะครับที่ต้องการต่อจอกลางนะครับหรือว่าต่อจอเพิ่มได้นะครับผมนะฮะตัวกล่องก็จะมีสเปค RAM 4 นะครับ RAM 6 RAM 8 นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามใจชอบตามความต้องการของตัวเองนะฮะสามารถแบ่งหน้าจอได้นะครับเป็น 2 หน้าจอนะครับก็คือดู YouTube ได้ดูแผนที่ได้นะครับในตัวนะครับไม่ต้องไปปลดล็อกหน้าจอแบบเก่าๆไม่ต้องรื้ออุปกรณ์ในตัวรถให้เสียประกันและ Waranty นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้เลยนะครับผม